สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องมื้อนี้เจ๊หอยคนฝันแม่นเข้ามาในบ้านนะครับ บอกว่าฝันดีนะครับ ฝันว่าคนดังมานอนเคียงข้าง แต่ว่าบ่ได้บอกหมอรวยนะครับ ก็ออกหกสี่อีหลีงวดนี้เพิ่นฝันดีไปลองไปติดตามรับชมรับฟังครับ ว่าแม่หอยได้แนวทางมาฝากบ่นะครับ
จับบ่ได้
อ้าวเจ๊หอยมาหยังมื้อนี่
บ่สิไปหาหมอ
เป็นหยังเจ้าเป็นหยัง
ปวดขาปวดเอว
โอ้ยเนาะ
ถามมันดูมันไปบ่มันไปกับ
เอาพอดีอันอันนี้ยินว่าเจ้าฝันมือสุดท้ายมือเลยออกเจ๊หอย
แม่น
เจ้าฝันว่าได้เลย
ฝันว่าพ่อใหญ่ทักษิณมาหมักมานอนเฟียอยู่กับว่าเอา
อืม
หนีไล่หนีซ้ำ
<laughs> ว่าคือฝันเป็นคนดังแท้เจ๊หอยโอ้
มานอนเฟียอยู่กับว่าเอาหนีหนีหนีบ่มักเบื่อผู้ชายไปไกลๆนั่นน่ะ
อืมฝันมือเลยออกนะ
เออ
หมอรวยก็บ่ได้แว่เนาะธรรมดาผู้ชายมีนอนเคียงกันมันหกสี่แน่นอนเนาะโอ้บ่ได้ซื้อเนาะเจ้าเนาะ
ไปไปไปไกลๆซั่นน่ะ
อืมข้อยก็บ่ได้อั่นเขาแว่มื้อนั้นเพราะว่าก่อนเลขออกก็ไปถามเกี่ยวหอยอยู่นะครับแล้วย้ายบ้าน
หัวตาฝันนี่ล่ะ
ย้ายบ้านใหม่มันบ่ค่อยฝันเว้ย
แม่นแต่มานี่ก็เป็นปีเพิ่นยังฝัน
เจ้ปกติข้อยเคยถามเจ้าว่าเจ้าอยู่นาเจ้าฝันมักฝันแม่นไหม
แม่น
แต่ว่าหัวตาไปอยู่นาหัวตาฝันเนี่ย
เออหัวตาฝันได้นี่ล่ะ
ฝันมื้อวานฝันมื้อเลขออก
ฝัน ฝันมื้อเลขออกอ่ะฝันว่าพ่อใหญ่ทักษิณมามักมานอนเฟียอยู่กับว่าอันเว้านำ
อืม
ไล่หนีซ้ำไปไกลๆซั่นน่ะ
ธรรมดาผู้ชายมีหญิงผู้ชายมีหญิงนอนเฮียงกันก็หกสี่
เออ
สี่หกไปซั่นน่ะเนาะแต่เข้าอยู่เด้เอานะครับเดี๋ยวแม่หอยเริ่มฝันแล้วเด้อพี่น้องไปอยู่หน้าเพิ่นเคยมานี่น้ำให้น้ำหน้าเดี๋ยวมาเลยก็สิไปจอบเรื่อยๆนะครับสำหรับความฝันของแม่หอยเอามาฝันได้หอยมื้อคืนฝันต้องวันนี้บ่
เออ บ่ฝันบ่ได้ฝันต้องงวดค่ะปวดตะเอว
มื้อคืนผู้เดียวเด้อ
ปวดคักมื้อเช้าอีหวีไปอั่นขายของแล้วเว้าสู่มันฟัง
โอ้ อื
มันละว่าเจ้าเป็นไตเด้อย่าฟ้าวไปหาหมอเด้อว่าซั่น
ม เอานะครับก็สิแล้วนี่ก็สิไปหาหมอกันเนาะก็ถามกี่หอยเบิ่งสะดอกก็ได้ยินข่าวว่าฝันดีบ่โทรมาบอกข่อยน้อยข่อยได้ขี่รถไปสัมภาษณ์เนาะ
โอ้ยก็ฝันเราก็บ่ได้สนใจ
มันมีโทรศัพท์อยู่บ่จังสิว่า
มีแหมมีแล้วแหม
มีล่ะติ
มันอินเทรนด์แล้วเด้ซุมื้อนี่
เด้มีแล้วก็เบิดโทรหา
โอ้ยก็บ่สนใจว่ามันฝันจังซี่ว่า
อ
มีมีเพื่อประ
อัน
ืม
โยชน์หยังโทรศัพท์เบิ่งหยังเป็นบ่
ฝันลามก ฝันลามกฝันพวกนี้นะมันแม่นเด้
ฝันว่าพ่อเอ้ยกูก็บ่
เขาบ่รับเลยสิ
อืม
กูก็บ่ว่ามันสิอันว่าสิเลขออกเนาะ
บ่รับโทรศัพท์เลย
เออเอาเอาสำหรับพี่น้องมีเกี่ยวหอยเล่าไปให้ไปหน้าเริ่มฝันดีแล้วเด้อนะครับหมอรวยก็สิตามที่เริ่มตามเล่าให้เด้อพี่น้องนะครับหาเรามีโชคมีชัยมาให้พี่ให้น้องนะครับ
น้ำมันเล่นแล้ว
ความฝันเกี่ยวหอยแล้วก็เคยเป็นคนฝันแม่นอยู่แต่ใดเนาะ แต่ว่าเปลี่ยนสถานที่มักจะบ่ค่อยฝันเลยเนาะ
แม่น
เพิ่งไปหน้าเริ่มฝันแล้วก็บ่แน่นะครับต่อไปนี่อาจจะได้แนวทางกับเกียร์หอยมาฝากกันเด้อนะครับ
เราเห็น แม่ลักไปหาอีบิวหาแต่จากไปเก็บนั่นแหละเนาะ
อืมเพราะว่าเพิ่นเคยเป็นคนฝันแม่นอยู่นะครับ ไปใส่มาใส่แล้วก็ไปตั้งที่ตั้งแดนแล้วก็มักมีโชค
ไม่แม่นเข้าขึ้นไปแล้ว
วันนี้ไปอยู่หน้าก็เพิ่งจะฝันนี่แหละพี่น้องเอ้ยไปเที่ยวหอยก็ไปอยู่หน้าได้หลายเดือนแล้วเด้แค่เดือนเลยสามเดือนไปสองเดือนไป
สิบ่ได้หรอติ
งดแตะฝันเนาะสองเดือนเนาะ
เออ
ใครอยู่ได้เพิ่นค่อยอยู่สุดหรอวะเนาะบัดไปอยู่เฮียนก็เป็นปีพุ่นเที่ยสิฝัน
แม่น
อืมเที่ยสิฝันเป็นเรื่องเป็นราวเป็นเรื่องเนาะเอานี่ไปอยู่หน้าเริ่มฝันแล้วเด้อพี่น้องนะครับมาเลยก็มาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับแต่ว่าสอบถามแนวทางต้องงวดเพิ่นแล้วเพิ่นก็ว่าบ่ฝันเด้อนะครับก็เลยต้องมาเล่าสู่พี่สู่น้องฟัง
นกกาซอยยายเป้นก็ชอบปวดแอวดอก
เออ
โอ้อีอีปอไปเอิ้นอยู่บ่สิไปหาหมอบ่ไหว
ไอ้ปอสิไปนั่น
อยู่ไส
ไอ้ปอสิไปลกซอย
บ่แหละอีปอก็บ่ลกผู้ใดบ่ลกซอยเพิ่น
เขาพากันไปเก็บเห็ดบ่มื้อนี้
เออ
สิแม่นยายหมุนตั่ว
มันจะคน
อืม
พากันไปเก็บเห็ดบ่มื้อนี้
บ่ได้ ไปเบิ่งมาเลยบ่ได้แว่
ฮะ
อืม
ยายเพ่งไปกับแม่บอมไปเก็บเห็ดบ่มื้อนี้
อืมว่า
เอาติ
เอาซะเลยเด้อให้หลังเจ้าฝันเจ้าโทรบอกเขาด่วนๆเลยเด้อฝันดีๆบ่ต้องดีก็โทรมาบอกเด้อว่าฝันจังได
เออ เออ เออ
ถ้ามันดีข้อยก็สิออกไปหารถดอกแม่นเป็นตะคือ
เออ
เขาก็อย่าซื้อซื้อหลายมันบ่ได้เด้อ
โอ๊ยก็ฝันว่าอั่นเจ้าของบ่มักแล้วก็บ่ได้ออนซอนหรอก
เขาซอยยายตูมาสวนว่าซั่น
คนฝันลามกฝันพวกนี้มันมีโชคตัว ยายติ๋มเราก็ฝันได้แล้วฝันว่าอั่นเป็นนอนกับผู้ใดบุเราก็ตีหกสี่กันแล้วแล้วก็เขาของเราอีหลีแม่ติ๋มเราให้หกสี่สี่หกสี่สี่หกนะครับก็เป็นเขาของแม่ติ๋มเด้อพี่น้อง
อยู่ในตำราก็มีอยู่มันเข้าอยู่สี่หกอ่ะ
อืม ถ้าผู้ใดอยาก
อยู่ในอัน
ให้น้ำจิตน้ำใจซอยแม่ติ๋มเด้อนะครับก็สามารถติดต่อผ่านเบอร์โทรหมอรวยได้เด้อครับเด้อเบอร์โทรหมอรวยศูนย์หกหนึ่งหกเจ็ดสามเจ็ดสองเจ็ดแปดเด้อพี่น้องเป็นเบอร์โทรหมอรวยนะครับเด้อนะครับสามารถติดต่อมานะครับได้นะครับผู้ใดอยากซอยเหลืออาจารย์ท่านใดอยากให้กำลังใจอาจารย์ท่านใดก็สามารถติดต่อมาได้เงินถึงมือทุกอาจารย์แน่นอนนะครับหมอรวยก็ส่งถึงทีถึงทุกคนนะครับเดี๋ยวไก่ไทยพร้อมนะครับ
เลขประจำวันน่ะ
เห็ดหยังออกเดี๋ยวนี้
อืมให้ถึงมือไผก็สิลงให้เห็นเลยนะครับว่าถึงจริงๆนะครับก็สามารถมาให้กำลังใจ
มันก็สิออกเฮ็ดเพิงเฮ็ดหยังอะล่ะได้บ้านปะโอเขาส่วนอยู่
เจ้เฮ็ดเพิ่งเอาเจ้
อยู่รอบ้านรอหนทางของนั้นเคยไปเก็บเห็ดเพาะล่ะเขาว่า
อืมกาที่มีโชคกันเด้อครับเด้อนะครับเอานะครับ
บอกกูยันหุหลงโคกกูบ่ไกลน้ำสูหรอก
เฮ้ยเกิดบ้านถึงยานลงโคกอยู่
บ่เคยไปโคกบ้านเขาสิหอย
ไป ทุกคนไปเก็บเห็ดของกับเยี่ยหมูหนูเออ
โอ้ถ้ามันประโอนสิ
นอนริมทางมันแหละเขาว่า
อืม ออกเลยมันออกให้นั่งไง
เห็ดเพิงเห็ดละโงกเห็ดนี่หยังนี่ละ
เจ้ ออกแล้วทั้ง เอาพี่น้องพยายามไปเก็บเงินกันไปเด้อสู่หินขาว นะครับตรงข้ามตลาดนัดนี่แหละ ตรงข้ามตลาดกลางโลกเขานี่แหละเฮ็ดออกว่าท่านเยี่ยมไว้ว่า
เห็ดเพิงแล้ว
อืม
เห็ดเตี่ยส่วนอยู่
อืมอ่ะ
มันส่วนเอาไอ้ยายหมุนไปเก็บเห็ดเถอะว่าซั่น
อืม
เห็ดเพิงมันออกได้ว่าซั่น
ไอ้เจ๊หอยเพิ่นว่าฝันดีได้โทรหานะครับวันนี้มีโทรศัพท์โทรหาเด้ออย่าโทรหาแต่น้ำบ่มีเงินวันนี้เจ๊หอย <laughs> โทรหานะแม่ฝันดีๆนะ
กันว่าบ่มีเงินแล้วพ่อน้องโลดว่าติ
เออ เออเงินบ่มีแล้วโทรหาน้องนุ่งก็โทรเป็นอยู่ วัดฝันได้ดีบ่ยอมมาโทรมาบอกเลยว่า
สิไปไปฝันว่ามันสิออกเลขออกเบอร์เนาะ
ฝันล่ามกมันมาออกเลขจะไปคิดจังซั่น
เอ้ยกูก็บ่มักอีหลี
ไอ้ลีจ้า ฝันละ
กูจังไล่หนีอยู่พุ่น
ฝันลามกมักเป็นโชคตัว
หนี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 ไปไกลๆยังไงพุ่น
เพื่อได้ฝันลามกฝันยังก็อย่าไปคิดแต่ว่าบ่เป็น
บาด
โชคเป็นลาภนะครับเด้อนะครับฝันลามก
กูแต่ง
กินของง่ายกับหยังโดยวนี้หอย
ทอดไข่
ฝันลามกมักมีโชคได้คนส่วนใหญ่
แต่ว่าสิกินหยัง
เอาแล้วจากคลิปเนี่ยก็สิไป
สมกินกันนะ
โรงพยาบาลแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับขอโทษขออภัยหลาย
ครับ
พูดจาปราศัยน้ำโดนจะเข้าน้อยเพราะว่า
นั่น
เวลาก็ แปดนาทีเป็นคำตำเด้อพี่น้องนะครับมาเลยก็มาส่วนเว้าส่วนจานะครับ กับเจ๊หอยมันก็เริ่มฝันแล้วเพราะว่าเพิ่นไปอยู่ไฮ่อยู่นา
กินของง่าย
เขาเนี่ยฝันดีดีนะครับฝัน น้ำใดก็มักมีโชคกับอยู่นาเนี่ย มีฮอดผีโทรศัพท์มาบอกกับพ้องกันทนว่าแตะเก่า ซุมื้อก็สิ ไปอยู่ไฮ่อยู่นาก็อาจสิฝันดีคือเก่าดอกนะครับสำหรับแม่หอย แนวทางก็สิมาแบ่งปันคือเก่าเพิ่นว่า วันนี้ให้เพิ่นโทรบอกเด้อบัดนี้โทรบอกข่อยด้วย
อืมอืม
เอาได้ก็โทรหาโลดเดี๋ยวสิไปสัมภาษณ์ดอก แต่ถือ เอฟ ซี ก็ว่าใจร้ายใจดำมีแต่ผู้ใจดีนะครับเพิ่นก็สิให้ใส่ดอก นะครับ
เอาแล้วไป
คุณถ้าเพิ่นก็สิไปเก็บเห็ดแม่กอง ไปหอยเฮาไปตลาดตัวบัดนี้
หาดีๆก็สิมากตัว
ไปหา
หาดี
เก็บเห็ดโอ้แม่นไปหาไปตลาดตัวเฮา ไปหาหมอตัว
ๆอุ้ยก็บ่ทันได้ว่าแล้วอยู่คนก็รีบแงะ
ซุม ซุมยายก็สิไปหาเก็บเห็ดนะครับ ถ้าคนตั้งไปแล้วพี่น้องเอ้าโชคๆมันๆนะครับเดี๋ยวแม่หอย
ว่าสิว่าให้มันแล้วซะดอก
ฝันดีก็สิให้แม่หอยเด้อนะครับโชคๆมันๆ